กับจูนิ่งเวฟแล้วก็สตาร์ดัสดากอนครับ
ใช้ใจสื่อด้วยไงประเด็น
จบ turn ครับ ไม่มีอะไรอีกครับ
เงียบอีกแล้วตาเนี่ย
ดึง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 
มันไม่ตีมาเลยอ่ะ
เอาส่งลงสุสานหนึ่งใบ
เปิดการกับดัก
มันจั่วว่ะ มันดิซิสจั่ว
เด็กนี้คุ้นๆว่ะ นี่แหละเด็กที่คุ้นเคยไปต้อง
ผมส่งนี้ลงไปแล้วกันไม่
ส่งกองพันทหารราบที่หนึ่งลงไป
เออเป็นเหี้ยจะบ้าเหรอใครจะไปลงวิดีโอใบ้อะเดี๋ยวก็
กันดินแดน
ตายฮะ
กองพันทหารราบที่หนึ่งลงไปป้องกันดินแดน
มันจะลาบสักแค่ไหนเชียววะฮะ
อืม
ลาบไก่เลยมึงเอ้ย
หมอบการ์ดไว้หนึ่งใบอะ ตีเลยอะ
ตีเลย
ใช่ขอตีเลย
ไหนสิ มาร์ชเมลโล่หรือไม่ก็ผีแว้น
เฮ้ยนี่มันสูงสุดคืนสู่สามัญ
ไงแล้วผมบอกแล้ว
สบายใจ
ท่านรู้
รู้ ส่งทหารราบหน่วยที่สองลงไปตั้งป้องกันรู้จักไหมกูเรียนรอดอมากูรักษาดินแดน
โอ้
ไงแล้ว
รักษาดินแดงอะนะโอเค แล้วมึงไปทำอะไรแถวดินแดงอะ
รักษาทำไม
จะข้ามไปสะพานเหล็กอุ้ย หมอนี่มันยอมเสีย life point 1,000 เพื่อให้การ์ดกับดักฉันไร้ผล ทำไมถึงทำ แบบนี้
เราทำไมถึงทำกับฉันได้ ไม่เอาอีก1,000เหรอวะต้อมตีตัวที่หมอบ
อ้าว เผยไตมาแล้วเอาสิตีเลย
ตีเข้า life point ไม่ง่ายเลย หมั่นไส้นะ
อ๋อนี่มึง ได้แค่ต่อใช่ไหม
ใช่ต่อทีละเล็กทีละน้อยก็พอใจแล้ว
หน่วยที่สามลงไปป้องกัน
นั่งดู
เขากำลัง
แล้ว
แล้วใช่ครับการ์ด
เล่นอะไรของเขาอยู่
การ์ดที่ไป
ยูกิมันคือ Magic and Resource นะครับผม มันไส้ไหลเดเลยยา กูก็ตอดไปสิ
ห้า
500
หมดแล้วมันไม่มีคงไม่มีอะไรให้โยนลงแล้วล่ะ
อะไรวะ
ทำไมอ่ะ
มันหมดก๊อกแล้ว
จะตอด ฝากคุณในคอมเมนเซอร์พิมพ์บล็อกเลยนะครับผมใครที่ห้าม อุ้ยโอ้โหลา เทพรา
อ้าว
เฮ้ย 5,900 เพิ่มเปลี่ยนมาเป็นพลังโจมตี ชิบหายแล้วครับ อ้าวเดี๋ยว เฮ้ย เรียก monster ขึ้นมาอีก ลา one turn kill เหรอเนี่ยนี่ฉันจะต้องตายแล้วเหรอ ไม่
ยังยังยัง
ไม่ไม่อ่ะ
มีโอกาส
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรของมัน
เรียกผิด
เล่นอะไรของเขาอะ
เฮ้ย อะไรเอาขึ้นมือเฮ้ยเอาขึ้นมือ เอาคิดขึ้นมือเอาให้ขึ้นมือ เอามาเป็นโลกขึ้นมือ 5,900โอ้โหกูชิบหายแล้วชิบหายทำไงดี โอ้ยลาลาลา
ยังมีโอกาส โอ้โห้
โอ ย มึงจะ one turn kill กูเลยเหรอกั้นใจโดนโอ้โดนเพลิงของลามอดไหมเราก็ต้องทนให้ได้แบบโจโนะอุนจิ Oh my god โอ้ยโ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 ย
ลาไปแล้ว
ลาเลยอะนี่เนี่ยขอใช้การ์ดนี้ทำลายแผงหลังมันไปซะมันคืออะไรนะเสียอ๋อนี่เนี่ยถ้าเกิดเป็นการ์ดกับดักที่แบบว่ามันต้องเสีย life point เพื่อยกเลิกอะจะ peak มากเลยคือตายครับ life point มันเหลือ100 เดียวเหรอ ไง
โดนเผาตายเลยเนี่ย
ไง ขอเรียกออกมาเต็มแผงกันแบบบอยแบนด์ บอยแบนด์
แล้วไง อ่ะเรียกมาแล้วไง
ลองดู ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นก็ดิ้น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 ย่าดิ้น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 อ้ออ้อดิ้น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 
โอ้ เอาสิมาเจอกับลาซะด้วย
มาเผชิญหน้ากันหน่อยดีกว่าลา ไป ลาไปก่อน
เอาลาไปไหนแล้ววะ
ลาไปก่อน
ลาไปไหนแล้ววะ
เฮ้ย
อุ้ย
มันเป็นเดอร์ หมอนนี่
กูต้องเหนียวแน่นหน่อย
เหนียวจริงๆ อี แต่ลามึงอยู่บน หน่อย
คงจะลงยากนะรอบนี้
ดีนะ life point มันเหลือน้อยนะแต่ถ้าเกิด life point มันเหลือ7ถ้าเหลือมันเหลือ 8,000 แม่งตีมา 7,900 ผมเสด็จ <laughs> ผมเสด็จอีเก้งเลยเนี่ย แหมเรียกมาตั้งรับกันใหญ่เลยเลย เฮ้ย ทำไรอะ เรียก monster กูมาเป็นวัตถุดิบป่ะ นั่นไง อ้าวตีมาเหรอ ชิบหายแล้วอย่าตีฉัน เลย
การที่บอกนั่นคืออะไร
ไม่มีประโยชน์การที่หมอบกูรู้
นั่นแม่งรู้ทันอีก อ๋อ400อ๋อ
ไป
แกจะต้อง
ผมเขาจัด .A2 กันตอนเนี้ยนะ
รู้ถึงความสิ้นหวังนี้ ฉันจะทำให้แก รู้ ว่า
เป็นยังไงจ๊ะ
ขึ้นมือไป
เอาขึ้น แล้วกูก็แพ้เลย
เลื่อนเหลือ100ยังจะทำเขาอีก
ขึ้นมือไป
มีลาหนึ่งใบกับไอ้นั่นหนึ่งใบ
มันยังจะมีใครมาเฟดอีกไหม
มีก็มีลาไงหนึ่งใบที่เอาขึ้นเมื่อกี้เนี่ย
มึงเตะได้มึงโคตรปาฏิหาริย์อ่ะ
เรียบร้อย เรียบร้อยโอ้โหอันนี้ สุดยอดเอาซะกูใจหายใจคว่ำเลย
โอเค
ต่อไหมเพื่อน
รีแมตช์
นั่นไงกูว่าแล้วแม่ง rematch
อุ้ยต้อมลาดผิดว่ะต้อม
ตอนนอกรอบอ่ะ
ไอ้นิวบอกว่า password
เกลียดเด็กนี้มากเลย
ความจำสั้นแต่ผมงอกมึงยาวใช่ไหม
ใช่
บอกว่า password 1234มันจำยากตรงไหน จนคนดึก โอ้ ใช่ อะไรนะพี่ปุ๊กถามว่ามีลูกกันแล้ว
กี้เขาบอกมีลูกแล้วกัน
น็อตอ๋อเฉพาะน็อตครับน็อตเขามีครอบครัวแล้วแต่ผมยัง
ยังไม่มี
ไม่มี ใช่แต่ผมกับไอ้นิวยังโสดอยู่นะครับผมโอเคครับจิ้นได้ครับผมเจริญ
ไม่เชื่อ
มาคราวนี้เอาดีๆนะเพื่อน
นิวมันมีเมียแล้วเดลต้าไฟเยอร์ลงไปลงไปสิวะลงไป
ไหน ไหนอะ
ยัง
เฮ้ย
ไม่ลง
อ๋อตอนนี้ไอ้น็อตอยู่ข้างล่างผมอยู่ข้างบนนะโอเคโคตรเกย์มา Delta Flyer
ใช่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 
จริงไหม
เลยนะครับ แล้วก็ขอจบการ turn นะครับ
ทีนี้ turn ของฉัน ขอหมอบการ์ดไว้1ใบนะครับแล้วก็ หมอบการ์ดไว้2ใบเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ตั้งรับ monster 1ตัวครับแล้วก็จบการ turn แค่นี้เป็นไงระบอบแบบละเอียด เวลา
Turn ของฉัน
โอเค
<laughs> โคตรคึกอ่ะ
มา หน่อยมาหน่อย เสียงพี่สองพาราดอกนี่
สวัสดีคุณเอนเดอร์สัน
1,500เซนีเลยมึงตีมาโหแล้วไม่มีอ่ะโอเคยอมก็ได้ตายเลยอ่ะไม่
นึกว่าคุณเอนเดอร์สันจะมาอีก
โหดขนาดนั้น ขอส่งการ์ดขอส่ง Synchron Explorer ลงมาครับผมแล้วก็ขอใช้เอฟเฟกต์ของ Synchron Explorer ครับถ้าถูกส่งลงมาแบบปกติเนี่ยจะสามารถเรียก monster ที่มีคำว่า Synchron ต่อท้ายอ่ะขึ้นมาจากสุสานได้ครับ ขอดังนั้นเราขอเรียก
ขอใช้การกับดักครับ
เฮ้ย
<coughs> เด้งขึ้นมือไปใช่จั่วการ์ด
อ๋อจั่วการ์ดโอเคใช้ได้ใช้ได้ ผมขอเรียกฟลู Synchron ขึ้นมาครับผมมาตอนนี้ก็มี
ตกใจตกใจอ่ะ แล้วเสร็จแล้วก็ synchro ครับ
บ้าเหรอมี4ดาว ซิงไม่ได้ครับ แต่เท่
อ๋อเหรออ๋อไม่ซิงนะโอเค
ครับผม
ซิงไง synchro ไง
อ๋อ synchro
เขาไม่ synchro
มันยังซิงไม่ได้มันมีเพิ่งมี4ดาวแล้วไอ้นี่ก็ตีจังเลยเว้ยเฮ้ย
เออ
แล้วเราก็ไม่มีอะไรตอบโจทย์มันด้วย โอ้ย เจริญละ นี่มันจะจบลงแบบนี้ง่ายๆเลยแหละ
deck อะไรวะไอ deck นี้มันจัด deck อะไรมาวะนอกรอบยังไม่เจอ
ไอ้เบือกนี่มันก็ตีจังเลยเว้ยเฮ้ย
กูซนอ่ะทำไมกูดื้ออ่ะ
ขอเรียก Synchron Explorer ลงมาอีกรอบหนึ่งฮะแล้วก็ขอใช้การ์ด เรียก Synchron Explorer ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งฮะมาเหมือนเดิมครับผม
เอฟเฟกต์ เรียก synchro ขึ้นมา เป็นแผง6 ดาว
เพิ่มเติมคือมอนเยอะฮะแล้วก็ยัง synchro ไม่ได้ฮะเพราะว่า นะครับเอฟเฟกมัน
ต้องซิง8 ดาวเหรอฮะ
อะไรนะฮะ
ต้อง synchro 8ดาวไง
ไม่ใช่ฮะมัน
อันนี้ไม่ใช่ tuner นี่หว่า
ขอจบการ turn แต่เพียงเท่านี้ฮะ
แล้วไปซิง โอ๊ยกูต้องทำลาย tuner มันนี่หว่างั้น
อะไรวะ
ขอส่งขาเอ็กโซเดียลงไปเตะ
<laughs> มึงส่งขายเอ็กโซเดียลงมาเนี่ยนะ อ้าว เฮ้ย มันทำลายการ์ด Mirror Force เรา Mirror Force จริง โอ้ยเวน
มันกลัวไม่คุ้มไง แล้วขายโซเดีย
สวยเลยกู
เตะซิงโครม โอ้เห
ใครมึงเอาเอ็กโซเดียตีมาเหรอ โอ้ยเวนนี่แม่งนี่เป็นเราเล่นแล้วมันเล่น
เออ แล้วเดลต้าไฟเออร์ตีกู tuner เนี่ย
deck ขบเพาะอะไรกันว่ากูเปิดการ์ดแม่งเลยมึงชักจะรังแกกูมากไปแล้ว ไอ้นี่เนี่ย ให้ กู <laughs> ได้ ขอเรียกการ์ดขอใช้การ์ด tuning นะนำ tuner ที่มีชื่อคำว่าซิงโครนหนึ่งใบจาก deck ขึ้นมืออ้าว
ทิ้ง
มันยกเลิกการ์ดเว
การ์ดมือหนึ่งใบเพื่อคลายเวทหนึ่ง
โอเคโอเคกูผิดเองแหละ ป้องกัน นี่ศึกดูเดือดบ้าบอเลยเนี่ยขาด
ต้อง
เอ็กซ์ฮะ
กูพาคอมเมนต์เพื่อนเนี่ยเขาบอกส่งทีมพุ่งประทับหน้า
ทุเรศนี่เอา monster อะไรมาสู้กันเนี่ย โอ้โหลดดาว2ดาวอ๋อแล้วก็บูชายัน เรียก monster เอาชิบหายนะครับผมไม่มีอะไรคุ้มกะลาหัวเลยฮะ
เฮ้ย กดผิด
ดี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 พอได้ยินอย่างนี้ลุงก็ดีใจ
ทิ้งผิดไป
<laughs> ดีว่ะ ข
ทิ้งผิดไปลูกพี่
อบใจไหม ขอบใจไหมดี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  มึงตีอุ๊ย
อโดทะลวงคุณอโดทะลวง
แต่มันก็ตีได้อยู่ดีว่ะ เฮ้ยนี่มันแมตช์บ้าบอเลยครับเนี่ยมันเอา monster กากๆมาสู้กันปะปะแปะแปะแบบโอ้โหยังกับ มัน <laughs> แหม
ลงผิดเมื่อกี้
ไม่เอา monster พลังโจมตีสูงเลยนะเอาขามาเตะกู200นี่มันแมตช์บ้าบอเลยเนี่ยคุณ
ลงผิด
มันไม่มีอะไรสนุกแล้วแหละ มึงเอา monster กระจุกกระจิกมา
ทิ้งผิดใบ จบปะ
แล้วกูไม่มี monster อยู่ด้วยไงเจริญละ
มึงจบกับกูไหม
โอ้ย นี่แมตช์บ้าบออะไรฮะเอา monster ชั้นกระหลัวมาตีกันแล้วอุ๊ย โอ้โหมันเรียกโกโยการเดียนลงมาครับผมฮะกูไม่ให้
กระหลัวยัง กระหลัวยัง
ไป <laughs> ไปให้หมด อัดหมั่นไส้นะ
อะไรวะ
ขอเรียก จังซิงโครนออกมาแล้วขอใช้เอฟเฟกต์จังซิงโครนครับผม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอฟเฟกต์ของจังซิงโครนคือสามารถเลือกการ์ด monster level 2หรือต่ำกว่าสุสาน1ใบอัญเชิญพิเศษในรูปแบบป้องกันหงายหน้าได้ครับผม
นี่มันเด็กยูเซแล้วปะเนี่ย
อะไรเหรอ นี่ขอเรียกซิงโครนเอ็กโพเลอร์ขึ้นมาครับ จากนั้นก็แล้วก็
ก็
ขออัญเชิญจังซิงโครน เอ้ยขอ บูชายันจังซิงโครนเรียก จังวอริเออร์ขึ้นมาครับ แล้วก็ตีโลด
อุ้ย 2,300เนี่ย
ใช่แล้วตีมันลูกพ่อ
วะตีมันจะไปโดนรับ
ตีสิ นายก็ทำได้แค่นี้แหละ การในมือนายมันหมดไปแล้ว
อุ้ย อุ้ยตาย
อะไรวะ
ไข่การ์ดมือกูหมดแล้ว หมดเวลาเล่นแล้วโอ้โห
เหรอ เดี๋ยวมึงโอ้โหแล้วดูการ์ดที่ขึ้นมือตานี้มันตาบ้าบอแล้วเนี่ยมันมีแต่การ์ดหน่อมแนมมันขึ้นมือ ก็ขายเดียวมาตีกู นี่ตีแม่งเลย
เวลาเล่นแล้วโอ้โห
เฮ้ยอ๋อโอเค ทำให้การโจมตีไร้ผลและจบ turn อ่ะได้จบก็ได้ ทำไมมึงเอา deck กระหลัวมาเจอฉันแล้วฉันก็เอา deck กระหลัวมาเจอทำไมกูได้แค่ อะไรเขาบอกว่าดาวแห่งปาฏิหาริย์ที่มารวมกันจะเกิดใหม่เป็นพลังทะลวงจากซิงกูทะลวง เดี๋ยวก่อนอ่ะหมอบการ์ดหนึ่งใบแล้วก็
ว่าไงโอ้โห
ตีไอเนี่ย ตี Battle Fader แม่ง
ก็ตาย
ทำไมตานี้มันทุเรศทุลังอย่างเลยวะน็อต
เออทุเรศทุลังดีเนาะ
เอา monster ตบแผะมาตีกันปะเปาะแปะแปะเฮ้ย
ปะแปะปะแปะแปะ
what โอ้โห อ้าว อ้าว เดี๋ยว กับดักมันมีผลกับพระเจ้าแค่ turn เดียวครับผมมึงเรียกมันขึ้นมา ใน phase ใน end phase กูใช่ปะ
เออ
อ๋อพอถึง
เออ
turn มึงก็เลยหายไปเลยดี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 มากดีมากกูใจหายแวบเลยแม่งเรียกโอเบลิสขึ้นมาจู่ๆก็เรียกขึ้นมา ดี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 ขอบใจมากขอบใจมาก
สวัสดีคุณเอเดสัน
ใช่ดีมากคุณแอนเดอร์สัน มันต้องอย่างนี้
สวัสดีคุณเอเดสัน
กูรู้วิธีจะจัดการกับมึงแล้วน็อตกูขอใช้การ์ดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูขอลอง
กูขอโทษกูใช้ผิดจังหวะ
combo มั่วซั่วของกูก่อนนะกูขอใช้การ์ดคอกวัวกระจายครับผม ทำลายการ์ดแผงหลังทั้งหมดของกูแต่ว่ากูจะขอยกเลิกมันด้วยการเปิดการ์ด Starlight Road ครับทำลายการ์ดคอกวัวกระจายแล้วก็เรียก Stardust Dragon ออกมาครับ ออกมาเลย Stardust Dragon โอเคมาเนี่ยแหละจะได้สนุกสนานทันทีเพื่อนขออัญเชิญเซเวียสตาร์ดากอนออกมาครับ แล้วก็ขออัญเชิญพลิกหงายจูนิ่งเวฟขึ้นมาครับ จากนั้นเนี่ยขอใช้เซเวียดากอนกับจูนิ่งเวฟแล้วก็สตาร์ดัสดากอนครับ
แล้วก็
ขอเรียกเซเวียสตาร์ <laughs> ขอเรียกเซเวียสตาร์ดากอนออกมาฮะโอเคเนี่ยแหละ
เอ้ามันเขียนว่ามาจิสติกไม่ใช่เหรอเพื่อน
ในชื่อในภาษาญี่ปุ่นมันชื่อว่าเซเวียสตาร์ดราก้อน
อ๋อ
จากนั้นครับเพื่อความปลอดภัยครับกูพังการ์ดแผงหลังแม่งไปอะไรวะการ์ดลดดาวธรรมดา
ไม่มีประโยชน์
การ์ดลดดาวโง่ๆธรรมดา
เราประโยชน์
มาเรียบร้อยมึง โดนไป นั่นแหละนั่นแหละ
แล้วสาม
สี
เหลือ400
คือโบเบน อุ้ยเอ้าทำไมมันกลับเข้าเด็กอะลืมอ่าน
อ้าว
กูลืมอ่านครับผม
เกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับเมื่อกี้ลืมอ่านครับผมนั่นไง ปีบอกแล้วว่าปีละเกิน7ปีละไม่เกิน7บรรทัดกันเงี้ย
โอ้ <laughs> ทั้งคู่
เฮ้ยแต่มึงจบแล้วไม่ต้องห่วงน็อต เนี่ยเธอเนี้ยมึงก็จบแล้วลาก่อนเพื่อน ตีมันเลยจังวอริเออร์ตี เลย เฮ้ย
แกโค
หุ่นไล่กาโดดหลับ
วิป โดดหลับแรง
เค อ๋อมันอยู่ turn เดียว what จริงมั้ยน่ะโหแล้วเท่อย่างเดียวแม่งอยู่ turn เดียวผมคุ้มจริงเหรอฮะ ใช่เหรอฮะ มังกรที่ทำลายล้างความชั่วร้ายในการ์ตูนเนี่ยนะแล้วแม่งออกมาแม่งอยู่ turn เดียวเนี่ยอุ๊ย
ส่งหวยโซเดียลงไป
<laughs> มือไว้ตัวเดียวมาตีกูเนี่ยนะ โอ้โห
มงมาเลย
มึงตีให้หมดเอาไปเลย ตายว่าเอ็กโซเดียตัวเอง
อุ้ย
ดีมากเพื่อน ใช้ได้ใช้ได้
มงมันไปเลย แค่
โอ้ทุเรศอะเซเวียสตาร์ดากอนทำไมอยู่ turn เดียวช่วยผมช่วยบอกเหตุผลผมหน่อยดิครับ ผมนี่โคตรเศร้าใจ และเรียกยากชิบหายด้วยนะ เอามาเพื่อ
ไม่กูน้ำตาจะไหลตั้งแต่โอเบลิสลงสนามลงสุสานและทิ้งการ์ดผิดแล้ว
ตีเองตาย
เดินเกมผิดตั้งแต่
นี่ไงทะลวงเอ็กโซเดียทะลวง ไอ เอ็กโซเดียแม่งหม่งเจ้าของตัวเอง ดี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  ใช้ได้ใช้ได้